ก็สวัสดีผู้เล่น Black Desert Online ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับของ patch ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะ จะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูนะครับ Let's go กิจกรรมที่เข้ามาใน patch นะครับก็จะมี 5 กิจกรรมนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ 1 หัวใจ 600 ดวง ออกเดินทางสู่งานเลี้ยงคาเพออน กิจกรรมที่2นะครับเส้นทางของมือโปรดำรงชีวิต เพาะปลูก กิจกรรมที่ 3 เส้นทางของมือโปรดำรงชีวิตทำอาหาร กิจกรรมที่ 4 ถ่ายโอนไอเทม ถ่ายโอนไอเทมอย่างอิสระด้วยเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานี 1 อัน และกิจกรรมที่ 5 นะครับ ท้าทายการผลิตรถม้าแฟรี่ดอทกิจกรรมที่ 1 นะครับ หัวใจ 600 ดวงออกเดินทางสู่งานเลี้ยงคาเบออน กิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 6 ธันวาคมครับ หัวใจของเบล หัวใจของกามอสที่ฟื้นคืน น้ำตาแห่งกิเลนอย่างละ 600 อัน โอกาสแห่งโชคมาเยือนในทุกๆวัน เพื่อต้อนรับงานเลี้ยงคาเพออนนะครับ วิธีเข้าร่วมนะครับ 1. รับเหรียญตาคาเพออนแห่งการท้าทาย ผ่านภารกิจท้าทายเมื่อเชื่อมต่อเกม 30-120 นาทีนะครับ 2. เข้าร่วมในไอเทมที่ท่านต้องการ ด้วยเหรียญตาคาเพออนแห่งการท้าทาย และตรวจสอบผลการได้รับรางวัลทันที 3. รับเหรียญคาเพออนปลุกใจ 100%หากไม่ได้รับรางวัลนะครับ 4. สามารถแลกเปลี่ยนเหรียญคาเพออนปลุกใจ เป็นไอเทมต่างๆ ได้ เช่น ค้อนเร่เหลี่ยมของเจนะครับ ก็คือค้อนไอ้นี่เองกันแตก รับเหรียญตาคาเพออนแห่งการท้าทาย จากภารกิจท้าทายนะครับ ตัววายในทุกๆวัน เมื่อเชื่อมต่อเกม 30 นาที 60 นาที 90 นาที 120 นาทีในทุกๆวันนะครับ รับเหรียญตาคาเพออนแห่งการท้าทาย 5 อัน สามารถรับได้สูงสุดวันละ 20 อันครับ สามารถเข้าร่วมไอเทมที่ต้องการได้เมื่อคลิกไอคอนรูปหัวใจด้านซ้าย minimap นะครับ ใช้เหรียญตาคาเพออนแห่งการท้าทาย ไปท้าทายโชคแบบไหนดีนะ ก็คือจะใช้ 20 อันจะใช้สุ่มหัวใจเบลนะครับโอเคแล้วก็กับหัวใจกามอสฟื้นคืน 15 อันจะใช้เป็นห่อหินคอน 10 อันนะครับ ก็หินคอน 2,000 อัน แล้วก็น้ำตาแห่งกิเลน โอเค อัตราได้รับก็จะแตกต่างกันไปนะครับ 10 อันนะครับจะใช้สุ่มกล่องใบแลกเปลี่ยนอาวุธนะครับ ใบแลกเปลี่ยนการค้าประสบการณ์ต่อสู้และทักษะนะครับ แล้วก็คำแนะนำของบานนะครับ 120 แล้วก็หินอัญมณีวิญญาณทรยศนะครับ ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ ลูกแก้วของ TR 5 อันนะครับ จะใช้แลกเปลี่ยนอัญมณีเวทมนต์รวมระดับสูงมาคาโล อัญมณีเวทมนต์รวมระดับสูงฮุม อัญมณีเวทมนต์รวมระดับสูงเกรบิส แล้วก็กล่องอัญมณีเกียรติยศจิน แล้วก็ความทรงจำของช่างนะครับ แล้วก็ไอเทมที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยเหรียญคาร์บิออนปลุกใจที่ได้รับ 100%นะครับ ก็จะมีค้อนนะครับ ค้อนกันแตก แล้วก็มีขนแห่งจินตนาการ ลากโกบี แล้วก็เมด แล้วก็คำแนะนำของบาร์100 กล่องคัมภีร์โอมูลระดับสูง แล้วก็กล่องฝึกม้าฝีเท้าจัดล้ำค่านะครับ 2 อัน กิจกรรมที่ 2 นะครับ เส้นทางของมือโปรดำรงชีวิต เพาะปลูก Hot Time ค่าประสบการณ์เพาะปลูก บวก 100%นะครับ กิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนครับ แล้วก็วันขอบคุณพระเจ้าอันอุดมสมบูรณ์ เมล็ดข้าวแฝงความอุดมสมบูรณ์นะครับ รับเมล็ดข้าวแฝงความอุดมสมบูรณ์ และรั้วโอมูลนะครับ ผ่านภารกิจท้าทาย สามารถรับได้ตระกูลละ1ครั้งนะครับ ในระยะเวลากิจกรรม หากปลูกในสวนแล้วเก็บเกี่ยวหลังเวลาที่กำหนดรับเมล็ดแห่งแผ่นดินที่ได้รับพรกับข้าว 70-80 อันนะครับ เมื่อนำเมล็ดแห่งแผ่นดินที่ได้รับพรนะครับ ที่เก็บเกี่ยวได้นะครับ ไปให้ NPC นักขายเมล็ด R ที่อยู่ในคาร์บิออนนะครับจะสามารถแลกเปลี่ยนเป็นกองหญ้าแห้งโภชนาการสูงได้ กิจกรรมที่ 3 นะครับ เส้นทางของมูโปดำรงชีวิตทำอาหาร เพียงเชื่อมต่อเกมตอนนี้ก็สามารถรับอุปกรณ์ทำอาหารระดับสูงจากภารกิจท้าทายได้นะครับ กิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 จนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนครับ เตรียมงานเทศกาลของเดวิดพินโต หากช่วยหัวหน้าห้องครัวเดวิดพินโต เตรียมงานเทศกาลแสนสมบูรณ์แบบ แล้วก็จะสามารถรับรางวัลเป็นนม ซึ่งใช้ได้บ่อยในการทำอาหารได้นะครับ ก็จะใช้โอเคเบียร์ 100 อัน สามารถรับรางวัลต่อไปนี้เมื่อส่งมอบให้แก่เดวิดพินโต หลังจากรับ quest กิจกรรมรายวันสนับสนุนงานเทศกาลของพินโตนะครับ ก็จะได้นมมา 500 อัน สามารถรับได้ตระกูลละ 1 ครั้งต่อวัน การวิจัยของดาลีไซรับ buff ทำอาหารเมื่อสนทนากับดาลีไซผ่านปุ่มสนทนา ได้ข่าวว่างานวิจัยทำอาหารใหม่สำเร็จแล้ว และใช้ 5 กำลังในระยะเวลากิจกรรมนะครับ I love you เพิ่มปริมาณนมที่ได้รับในระยะเวลากิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ 4 ถ่ายโอนไอเทม ถ่ายโอนไอเทมอย่างอิสระด้วยเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานี1อัน ก็คือโคลนตัวนะครับ โดยใช้เชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานี1อัน สามารถซื้อเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานีได้ที่ NPC ผู้จัดการโอมูลในแต่ละเมืองใหญ่ได้ในราคา 10 ล้าน silver นะครับ และกิจกรรมที่ 5 นะครับ ท้าทายการผลิตรถม้าป่าแฟรี่ดอทธาตุเมลินโดล่าที่ได้รับผ่าน quest เพิ่มเป็น 2 เท่าในระยะเวลากิจกรรมนะครับ กิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ รถม้าป่าเฟรี่ดอทได้รับการปรับปรุงผ่านการอัปเดตในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ปรับปรุงให้หมุนได้เร็วยิ่งขึ้น สามารถหมุนได้อย่างราบรื่นแม้พื้นที่แคบ เพิ่มหลังและค่าความทนทานของอุปกรณ์รถม้าป่าแฟรี่ดอทก็คือได้ธาตุเมลินโดล่าในการเอาไปทำชิ้นส่วนประติมากรนะครับ 2 เท่า โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตกิจกรรมนะครับ ประจำ patch วันที่นะครับ 15 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>